ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่มีคนใช้ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ เวลาผสม ไอตัวสูตร2ยีนพลัส ในช่วงที่บำรุงผลหรือว่าขยายผลให้ น้ำหนักเขาได้เยอะๆ อย่างรวงข้าวอะไรเงี้ยนะคะ เพิ่มน้ำหนัก ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้มาสาธิตให้ดูเลยดีกว่า อย่างไอตัวยีนพลัสเนี่ยนะคะ จะมี4ขวดที่เป็นสูตรอาหารแตกต่างกัน สูตรหนึ่งก็มาจากประเทศหนึ่งอีกสูตรหนึ่งมาจากประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็จะมีด้วยกัน4ประเทศก็4ขวดนะคะ เวลาใช้ต้องใช้ร่วมกันทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกคืออัตราส่วนของเขาเนี่ยคือ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร แต่คราวนี้ คนบางคนสงสัยถ้าอย่างใช้กับไม้ผลล่ะ ไอ้20 ลิตรเนี่ยมันไม่สามารถพ่นได้ใน1ไร่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เขาอะใช้ หน่วยพื้นที่เป็นตัวกะเกณฑ์นะคะ ตัววัดว่าจะผสมเท่าไหร่ ถ้าพื้นที่เรา2ไร่เราก็ผสมไปเลยนะคะ ทั้ง4ขวดลงในขวดน้ำเปล่าอย่างนี้นะคะ เอาน้ำใส่เข้าไปสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เท เรียงลงไปเลยนะคะ ทีละขวด มันจะเป็นสูตรอาหารที่แตกต่างกันนะคะ เวลาใช้ต้องใช้ร่วมกันทั้งหมด แล้วส่วนผสมนี้ถ้าผสมเสร็จแล้ว แล้วใช้ไม่หมดสามารถเก็บไว้ในที่ร่มได้ 3-4 เดือนนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงเอาไว้ในที่แสงแดด ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเสื่อมสารอาหารมันจะ เสื่อมประสิทธิภาพนะคะ เมื่อผสมเข้ากันก็เขย่านิดนึงให้เขาเข้ากันอย่างนี้นะคะ อย่างเวลาพ่นก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นข้าวนะคะ ถ้าเป็นข้าว1เป้เนี่ย20 ลิตรถึง25 ลิตร สามารถพ่นได้1ไร่ เราก็แบ่งเลย อันนี้ได้2ไร่ ก็แบ่งเป็น ส่วนแรก1ส่วนเนี่ย พ่นได้1เป้คือ1ไร่ แล้วก็ส่วนที่2ก็อีก1เป้ได้อีก1ไร่ เท่ากับว่าอันนี้สำหรับนาข้าว2ไร่นะคะ หรือถ้าใครเอาไปใช้พ่นกับ พวกไม้ผลนะคะ พื้นที่2ไร่ ไม้ผลเนี่ยเราก็ดูว่า เราใช้ น้ำปริมาณเท่าไหร่ ถัง200 ลิตร 1 ถังเหรอหรือ2ถัง ถ้าสมมุติว่า2ไร่ใช้2ถังถึง3ถัง ถ้าใช้3ถังเราก็แบ่งเป็น3ส่วน ในพื้นที่สำหรับ2ไร่ 1ถังต่อ1ส่วนนะคะ พูดง่ายๆคือเอาพื้นที่เป็นตัววัดนะคะ ถ้า3ไร่ เอ้ย ถ้า2ไร่ ก็ใช้ขวดนี้ แต่พ่น3ถังก็แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนละ1ถัง200 ลิตรค่ะ โอเคค่ะ ส่วนสูตร2ชุดเนี้ยมันได้สำหรับ10ไร่นะคะ ก็ทำเหมือนกัน คือผสมรวมกันไปให้หมดเลย แล้วค่อยแบ่งเป็นส่วน เป็น10ส่วนได้10ไร่นะคะ ง่ายๆหน่อย ไม่ยากค่ะ